หนังสือศรัทธาใหม่ 2 เอกสารประจำปี 2567 ประกอบการศึกษาโครงสร้างวิชาชีวิต แหล่งเรียนรู้ชุมชน เพื่อการศึกษาความจริงของสรรพชีวิต New Faith 0012 วันศุกร์ที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2563 จริงๆ คือ พ.ศ. 2503 16.27 นาฬิกา ประเทศไทย รับรู้และปล่อยวางไปตามศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ Receive knowledge, give merit, give new faith from the largest machine center of merit prestige. รับรู้และปล่อยวางไปตามศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ หมายถึง หยุดเป็นตัวสำเร็จ การทำหยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง การแผ่เมตตาด้วย 1. บารมี 30 ทัศ บวก 2. บุญบารมีการให้รับอภัยอโหสิกรรมกับตัวเอง และกับนิพพานทำบุญทุกส่วนทั้งหมด กตัญญูกตเวที เคารพรักษา ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ให้ผลลัพธ์เป็น กตัญญูกตเวที เคารพรักษานิพพานทำบุญ เบียดเบียนทำลายทำกิเลสให้หมดไป วิธีการทำ ใช้หลักการ 1. ละชั่ว 2. ทำดี 3. ทำใจให้ผ่องใส ลำดับการทำ 4 ขั้นตอน ทุกขั้นตอนการทำงานโดยให้ใจ กาย วาจาของทุกๆกายทำงานการรับรู้เพื่อการหยุดเป็นตัวสำเร็จ การรับรู้ชุดที่ 1 ทำ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ให้รับรู้ นึก คิดว่าพวกเราเป็นศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ทำงานกตัญญูกตเวที เคารพรักษานิพพานทำบุญทุกส่วน เบียดเบียนทำลายทำกิเลสให้หมด ให้รับรู้นึกคิดว่าศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ กำลังทำสิ่งต่างที่เป็นทำบุญ ให้ทำบุญใหม่ๆกับพวกเราทั้งหมด กับนิพพานทำบุญทุกส่วน เบียดเบียนทำลายทำกิเลสให้หมดไป ทำอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ มีมาก่อนที่พวกเราจะถูกสร้าง ผลิตขึ้น มีอานุภาพรักษานิพพานทำบุญ เบียดเบียนทำลายทำกิเลส พวกเราเป็นทารก ต้องได้รับการดูแลรักษาจากผู้ให้กำเนิด คือ ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ตลอดเวลา ต่อเนื่อง เด็กทารก มีหน้าที่หายใจ และไม่รบกวนผู้ให้กำเนิด ผู้ให้กำเนิดทำทุกอย่างที่เหลือ ให้เด็กทารกทั้งหมด ดังนั้น ทุกอย่างเราต้องพึ่งพาศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ทั้งหมด พระรัตนตรัย คือที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ตนเป็นที่พึ่งของตน พระรัตนตรัยคือพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ทำให้มีความเป็นพระต้นธาตุต้นธรรม บุญละเอียดคงอยู่ตลอดไป ตนหรือร่างกายที่เราสามารถพึ่งได้ที่เชื่อมไปถึงศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ คือร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด ส่วนที่เราพึ่งได้คือ ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ให้ใจ กาย วาจาทุกๆกาย นึกคิดถึงศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่โดยวิธี นึกคิดถึงใจของ พระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด ที่อยู่ในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ใจของพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด ซึ่งอยู่ในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ รับรู้ความเป็นศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์ การรับรู้ ปล่อยวาง การนึกคิดถึง ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่เกิดจาก ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ส่งกระแสพลังงานดึงดูดทำบุญใหญ่ ไปทุกส่วนของนิพพานทำบุญ ทำการเข้าโอบซ้อน ยึด ปกครอง บังคับ ครอบงำ สั่งการ ปรับปรุง หล่อเลี้ยง บำรุง รักษา ปกป้อง นิพพานทำบุญทุกส่วนทั้งหมด ทำให้ใจ กาย วาจาของทุกกาย สามารถนึกคิดถึง ศูนย์กลางเครื่องจักรได้เป็นปกติธรรมดา ส่วนความยุ่งยากในการนึกถึงศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหม่ เกิดจากธรรมกิเลส ดังนั้น นิพพานทำบุญทุกส่วนรวมถึงพวกเราทั้งหมดต้องรับรู้ และไม่ปล่อยวางไปตามกระแสพลังงานดึงดูดทำกิเลส ที่ส่งออกมาจากศูนย์กลางเครื่องจักรทำกิเลสใหญ่ นิพพานทำบุญทุกส่วนรวมถึงพวกเราทั้งหมด ถูกสร้างผลิตมาจากศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ สายเชื่อมต่อเนื่องไม่ขาดตอนของสื่อนำทำบุญบารมี ยังคงมีอยู่ตลอดไม่ขาดสาย มีการส่ง และรับ กระแสพลังงานดึงดูดทำบุญใหญ่ ระหว่างศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ กับนิพพานทำบุญทุกส่วน รวมถึงพวกเราทั้งหมดตลอดเวลา ตั้งแต่ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ สร้าง และผลิต เครื่องจักรทำบุญเล็กๆทุกส่วนในนิพพานทำบุญ ออกมา รวมถึงพวกเราทั้งหมด เป็นเครื่องจักรทำบุญเล็กๆนั้น ทุกอย่างในนิพพานทำบุญ เป็นเครื่องจักรทำบุญ เครื่องจักรทำบุญทั้งหมด เป็นพลังงานทำบุญ นิพพานทำบุญ เป็นพลังงานทำบุญ สามารถเปลี่ยนรูปร่าง สามารถเคลื่อนที่ สามารถถ่ายเทไปยังทุกที่ ทางนิพพานทำบุญทุกส่วนได้ทั้งหมด การนึกถึงศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ สามารถนึกคิดถึงเป็นภาพต่างๆหลายแบบเช่น บางท่าน นึก และคิดถึงเป็นภาพ ศูนย์กลางร่างกายพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด โดยนึกคิดว่า ศูนย์กลางตำแหน่งนี้ คือศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ศูนย์กลางนิพพานทำบุญ เรารับรู้ตำแหน่งโครงสร้างของนิพพานทำบุญมาแล้ว โดยนึกคิด ว่าศูนย์กลางตำแหน่งนี้คือ ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ศูนย์กลางอายตนะนิพพานพระต้นธาตุต้นธรรม เรารับรู้ตำแหน่งโครงสร้างของนิพพานทำบุญมาแล้ว โดยนึกคิดว่าศูนย์กลางตำแหน่งนี้ คือศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ศูนย์กลางความสว่างความสุข ความเป็นอุเบกขา เรารับรู้ตำแหน่งโครงสร้างของนิพพานทำบุญมาแล้ว โดยนึกคิดว่าศูนย์กลางตำแหน่งนี้ คือศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ การนึกถึงศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ สังเกตได้สองอย่าง คือ 1. มีสติสัมปชัญญะและมีสติ 2. มีความสบาย รายละเอียดคือ 1. ที่ว่ามีสัมปชัญญะและมีสติ ตำแหน่งนี้ไม่มีธรรมกิเลส จึงทำให้ใจของพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียดเป็นปกติธรรมดา คือมีสัมปชัญญะและมีสติ ใจ กาย วาจาของทุกๆกาย รับรู้ว่าใจของพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด มีสัมปชัญญะและมีสติ 2. มีความสบาย จาก 1. บารมี30ทัศ บวกกับ 2. บุญบารมีของการให้รับอภัยอโหสิกรรมกับตัวเองและกับนิพพานทำบุญทุกส่วน ให้ใจกายวาจา ทุกๆกาย รับรู้ความเป็นศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ที่ทำกับนิพพานทำบุญทุกส่วนทำให้แยกออกระหว่าง 1. ส่วนของศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่กับ 2. ส่วนที่ไม่ใช่ส่วนของศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ หมายถึง ส่วนของเครื่องจักรทำบุญเล็กทั้งหมด ที่ประกอบกันเป็นนิพพานทำบุญที่ไม่ใช่ส่วนของเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ให้ใจ กาย วาจาทุกๆกาย รับรู้ความเป็นศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ที่ทำหน้าที่กับนิพพานทำบุญทุกส่วน แยกใจกับกายออกจากกัน ใจหมายถึงใจของพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด ที่อยู่ในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ทำหน้าที่รับรู้ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ กาย หมายถึงใจ กาย วาจาทุกๆกาย ที่ไม่รวมถึงใจของพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด ให้ใจของพระต้นธาตุต้นธรรมบุญละเอียด อยู่ในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ เป็นอิทธิบาทสี่ทำงานอนิมิตเจโตสมาธิทำงานกตัญญูกตเวทีเคารพรักษานิพพานทำบุญ เบียดเบียนทำลายทำกิเลสให้หมด นิพพานทำบุญทุกส่วน รวมถึงส่วนที่เป็นตัวเรา จะรับรู้ รู้จักคุ้นเคยกับทำบุญทำให้สามารถแยกทำบุญ แยกทำกิเลสออกจากกันได้ สามารถรับรู้และปล่อยวางไปตามทำบุญ หมายถึง รับรู้และปล่อยวางไปตามศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ สามารถรับรู้และไม่ปล่อยวางไปตามทำกิเลส หมายถึง รับรู้และไม่ปล่อยวางไปตามศูนย์กลางเครื่องจักรทำกิเลสใหญ่ ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ทำหน้าที่ ดังนี้ 1. กตัญญูกตเวที เคารพ รักษา ส่วนที่ไม่ใช่ส่วนของศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ในนิพพานทำบุญทุกส่วน เบียดเบียนทำลายทำกิเลสให้หมดไป 2. กตัญญูกตเวที เคารพ รักษาศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ไปพร้อมๆกัน ที่สองข้อรวมกัน เป็นการทำหน้าที่กตัญญูกตเวที เคารพ รักษานิพพานทำบุญ เบียดเบียนทำลายทำกิเลสให้หมดไป รับรู้เรื่องของนิพพานทำบุญทั้งหมด เพื่อปล่อยวางทำบุญเก่าทั้งหมดของนิพพานทำบุญทุกส่วน เข้าสู่ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ตลอดเวลา ขั้นตอนที่สองละชั่ว ละทำกิเลส รับรู้และปล่อยวาง 2.1 ไม่ทำทุกๆอาการที่เป็นกิเลส อาสวะกิเลส อุปกิเลส 16 อย่างที่สังเกตเห็นจากตัวเองและจากผู้อื่น เอามาปรับปรุงแก้ไขตัวของเรา แก้ไขผู้อื่นทั้งหมดและสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ในนิพพานทำบุญ 2.2 ไม่ทำตามอกุศลกรรมบท 10 รับรู้ แยกทำบุญทำกิเลสออกจากกัน ปล่อยวางไม่ทำตามกระแสพลังงานดึงดูดทำกิเลส ขั้นตอนที่ 3 ทำดี รับรู้และปล่อยวางไปตามกระแสพลังงานดึงดูดทำบุญใหญ่ ที่มาจากศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ให้ยอมให้บุญบารมีทั้งหมดกับศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ 3.1 บารมี 30 ทัศบวก 2 ให้รับอภัยอโหสิกรรมกับตัวเอง และกับนิพพานทำบุญทั้งหมด 3.2 บุญบารมีการเป็นพรหมวิหาร 4 3.3 บุญบารมีการเป็นบุญกิริยาวัตถุ10 3.4 บุญบารมีการเป็นกุศลกรรมบท10 3.5 บุญบารมีการเป็นจรณะ15 ทุกๆการทำงาน ให้ทำเข้าไปในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ เป็นศูนย์กลางการทำงานทุกอย่างของนิพพานทำบุญ รับรู้ แยกทำบุญ แยกทำกิเลสออกจากกัน ปล่อยวางไม่ทำตามกระแสพลังงานดึงดูดทำกิเลส ปล่อยวางทำตามกระแสพลังงานดึงดูดทำบุญใหญ่ ขั้นตอนที่ 4 ทำใจให้ผ่องใส รับรู้และปล่อยวางเป็นอิทธิบาท 4 ทำงานอนิมิตเจโตสมาธิ ในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ด้วยอาการอุเบกขา เพราะการทำงานในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ จะส่งผลเป็นบุญบารมีใหม่ๆไปทุกที่ของนิพพานทำบุญ รับรู้และปล่อยวาง ไปตามกระแสพลังงานดึงดูดทำบุญใหญ่ ที่มาจากศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ให้และยอมให้ 1. บารมี30ทัศ บวก 2 ให้รับอภัยอโหสิกรรมกับตัวเอง บวก และกับนิพพานทำบุญทั้งหมด คือการเป็นพรหมวิหาร4บวกการเป็นบุญกิริยาวัตถุ10บวก การเป็นกุศลกรรมบท10บวกการเป็นจรณะ15และรวบรวมทำบุญทุกที่ในนิพพานทำบุญ ใส่เข้าไปในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ จะมีทำบุญใหม่มาจากศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ ไปเบียดเบียนทำลายทำกิเลสจากทุกที่ในนิพพานทำบุญให้หมดไป ทุกที่ของนิพพานทำบุญ เป็นทำบุญที่บริสุทธิ์ ไม่มีทำกิเลสเจือปน ได้ผลลัพธ์เป็น นิพพานทำบุญผ่องใส ใจผ่องใส ทุกการทำงานทำในศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่ เป็นศูนย์กลางการทำงานทุกอย่างของนิพพานทำบุญ จบการรับรู้ชุดที่ 1